สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องช้างเผือก Official นะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามาดูมาชมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ วันนี้นะครับ ได้นำพระพุทธคุณดี พิธีใหญ่นะครับ พระที่ ได้ยอมรับเป็นว่าเป็นพระยอดนิยมนะครับ แรกครับพระกริ่งชัยวัฒน์นะครับหลวงพ่อเชิญนะว่า วัดโคกทองจังหวัดอยุธยานะครับ อยุธยานะครับ ไม่ทราบ ว่าสร้างปีไหนนะครับ แล้วก็ พระปิตาผง ใบลานนะครับหลังจาน พิมพ์พุงป่องนะครับเนื้อคุกลักนะครับ หลวงปู่สุขนะครับวัดปากคลองมะขามเฒ่าจังหวัดชัยนาทนะครับ ซึ่งน่าจะสร้างปี 2460 ถึง 2463 นะครับ พิมพ์นี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งพิมพ์หลังยันนะครับหายากนะครับ มาดูอันแรกนะครับ แรกก็คือ พระปิตาครับเนื้อผงไพลานครับหลังจานหลวง ปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ดีพิธีใหญ่หลวงพ่อจานเองนะครับหลังยันนะครับ เนื้อเก่านะครับ จะชมเนื้อก่อนองค์แรกนะครับ พิมพ์นี้นะครับก็คงหายากนะครับ เนื้อเก่านะครับ เป็นพระบ้านๆนะครับ ถ้าไปอยู่มือเซียนไม่รู้ว่าจะโดนอีกเท่าไหร่นะครับ ยิงตาเป่าไม่รู้นะครับ ครับคาบไข่ ขึ้นนะครับ เอกลักษณ์ของพระปิตาหลวงปู่สุขนะครับ ปากคลองขามเท่านะครับเป็นอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ครับ รอย อันนี้คือรอย เขาเรียกว่าไม้จิ้มนะครับ พระหลุดนะครับ ข้างล่างนะครับ หลังยันนะครับ ส่วนมากจะเจอไม่มียันข้างหลังนะครับยันหลวงพ่อนะครับ ก็หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ ไม่รู้ เขาเล่นกันเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นพระบ้านๆนะครับ ซึ่งหายากนะครับ ครับความเก่านะครับยังขึ้นเลย ไข่ยังขึ้นนะครับ นะครับ พุทธคุณไม่ต้องท่านพระองค์คงไม่พูดถึงนะครับ คงกระพันชาตรีนะครับ มหาอุดอยู่แล้วนะครับ บางทีก็ขึ้นเมตตาบ้างนะครับเพราะว่า พระส่วนมากนะครับจะเป็นสายเมตตามากกว่านะครับ ความเก่านะครับ ที่ได้นะครับ หายากอีกหนึ่งพิมพ์นะครับ หลังยันนะครับ และอีกองค์หนึ่งครับ เป็นพระกิ่งชัยวัฒน์นะครับหลวงพ่อเชิญนะครับ วัดโคกทองนะครับอยุธยานะครับ ปุญญสิรินะครับ ครับก็หายากนะครับอันนี้ผิวเปิดนิดนึงผิวเปิดนะครับ ความเก่านะจะได้นะครับหน้าตาอยู่ครบจมูก ครับ ความเก่านะครับหน้าอยู่ปี08นะครับ2508ครับ ไม่ต่ำขนาดนั้นนะครับ น่าจะอยู่ประมาณนั้นนะปีนะที่สร้างนะครับ ไม่03ก็08นะครับ ความเก่านะครับ ครับความคมชัดของเนื้อนะครับ ยังชัดเจนนะครับ ครับ อยู่เปิดนะเป็นพักกิ่งนะครับ กิ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกิ่ง ได้ฐานนะครับดังนะครับ ความเก่านะครับ นี่ครับกิ่ง การตะไบก็ตะไบหยาบไปทางที่เดียวกันนะครับ ไม่มั่วนะครับ ชัดเจนนะครับ ของเก่ามาผิวเปิดใช่นะครับ แน่นอนนะครับ หน้าตาชัดเจนนะครับ ข้างครับแทบสมบูรณ์นะครับ พระกิ่งนะครับ เก้า ครับ ครบนะครับ แล้วแต่สายกันเล่นครับ ผม เอาลงแทบทุกสายนะครับพระทุก ครับ มาดูเนื้อความเข้านะกันนะครับ แน่นอน ครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ช่องช้างเผือกOFFICIAL นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ตอนนี้870กว่าท่านแล้วนะครับผู้ติดตามนะครับ ช่วยเชิญดันช่วยกันเชียร์ช่วยติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ